เจ้าครับ เจ้าก็ดูตั้งคำถาม
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
วันนี้ก็สนุกอีกแล้ว
เห็น เห็นนะคะแม่แม่เห็นลุงพรกับ พ่อหำนะคะ มาอยู่ข้างกันย่ำไหนไม่ควัน
สนุกสนุก
สิทายให้แม่แม่
อ่า
เบิ่งย่ำนั้นเลยค่ะ เพราะว่า
ไม่มีเครียด
โอ้โหเพิ่นนี่เฮฮาตลอดนะคะเนาะ
คลายเครียดไม่มีเครียด
ครับผม
<laughs> วันนี้
จะยากจะจน
มื้อนี้ เมื่อเมื่อเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นร้องเพลงไม่ควันมาทายบ่ทันเลยค่ะพี่น้อง
วันนี้ก็เป็นวันพระ เราก็มีธูป
ถูก
ธูปวันนี้ทุกคน
ถูกเชื่อมกัน
โอ้ยตายธูปเชื่อมตัวพี่น้อง
อันนี้นะคะพี่น้องกันเห็นกันย่ำใดนี่ มีแต่เสียงเฮฮานะคะเฮฮาตลอดเอาบัดนี้สิร้องเพลงเลยเด้บัดนี้
ความทุกข์ไม่มี
เออ
จะจนจะสุขจะทุกข์ก็ความทุกข์ก็ไม่มี
แม
ล่าเริงตลอด
่นนะคะแมนแมนต้องร่าเริงจังซี่นะคะลุงพร
เออร่าเริงตลอด
ลุงพรถึงสิมีอายุยืนยาว
ครับ ครับเก้าสิบเก้ายังนะ
<laughs>
เราไม่ธรรมดานี่แม่แม่ เราไม่ธรรมดานี่นี่
เราแม่นธรรมดาเราเป็นหยังค่ะ
มุดมุดน้ำนี่หายไปเลย
เงื้อ
มุดมุดน้ำบ่เหลือ
<laughs> มุดน้ำหายไปเลยว่าจัน
มุดน้ำบ่เหลือ
เรามุดจะสิโอ้ยจะมาต้องไปตามหาดอก
อืม
มุดมุดน้ำบ่เหลือ
เจ้าใส่คาถาแมงเกซ่อนหรือเปล่าแมงเกซ่อน ลุงพร เจ้าใส่คาถาแมงเกซ่อนหรือเปล่า
อ๋อ กระทาลอยน้ำบ่เป็นแล้วเนาะ
พี่น้อง พี่น้องอยากฟังเพลงลุงพรลุงพรร้องเพลงเพราะนะคะแม่แม่พี่น้องถ้าฟังเพลงลุงพรเด้อแต่เบิ่ง
เวลาตำรวจเขาไล่เนาะฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่นนั่งร้องเพลงนั่งในกันสองคนนะคะแม่ควานมาถ่ายเพราะท่านสิให้สิให้ร้องให้ฟังอีกจักหน่อยเบิ่งกันนะ
แม่น เอาแต่ตามต่อจากก่อนบางจังเอาจากเพลงก่อนเดี๋ยวขอให้น้องเพิ่นเอาเราจะเพลงเจ้า
ฮะ ร้องเพลงยังล่ะฮะ
เพลงเจ้าที่เจ้า
พอหำเป็นเป็นหมอแคน
บอกว่าเพิ่นเพิ่นจดไว้แล้วเพลงเพิ่นเพลงหยังน่ะบ่ได้
อ๋อ รักแท้รักรัก
แต่รักแท้คือแม่ผม
รักแท้คือแม่ผม
เอาลองมั้ง ไอ้กึก
ฝนจะตกอย่าไปเชื่อดวงดาว
เอาหมอแคนผู้ใดเป็นหมอแคนบัดนี้เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รักสาวสาวอย่าไปไว้วางใจ
เอ้ยเอ้ย
ผู้หญิงเชื่อได้เมื่อไร ที่เชื่อได้ก็คือแม่ของเรา
เฮ้ย ตาดาดาตัด
เออลุงพรเป็นหมอแคนแน่ลุงพร
ร่าง อรชรสายตาวิงบอลน่ารักไม่เบา
ตาดาดาดา ตาดาดา
ไปหาเขา
อันนี้เพิ่นมีความสุขเลยค่ะ
ทำเป็นเศร้า
เฮ้ยเฮ้ย
พี่น้องไม่ควานมา
จะไหนต่อปะเนี่ย
<laughs>
ทำให้เศร้าดิ
เออ
ว่ารักเรากลัวชีวิตชีวา
ถ้าแต่งแต่งแต่ง
เหล็กยังรู้ผู้ฟัง
เออ
แม้นกระทั่งที่ถูกน้ำมา มันกล่อน
เอวแน่พอควัน
เป็นวันระนี้
เอาหมอแคนต้องมีเอวตัวเนาะ
ให้ชีเสื้อหญิงต้องน้ำข้างในแสนโดยความมันยา
มายา
รักผมมาก็แม่ผมคนเดียวเที่ยวไปเยื่องตั้งที่เป็นห่วงทุกในหลวงพันตาน
อืมคนเดียวเที่ยวไปงอ
เอ้ย
หาเรื่องอ้อยหวาน
เน็ต
ความพันตานคือจะหักเข้าหลายบ่ละอายใจเลย
โอ้ยหมอแคน
ต้น เอาว่าต่อ
โอ้ยจะบอกจบดอกงานดิ
มันมีกระแสว่าโจดอก
มันบ่จบดอกแม่ใจเย็นๆครับ
โอ้ ยหมอแคน
ครับผม
หมอแคนไปบ่รอดหมอแคนหรือว่าหมอลำไปบ่รอดคะนี่
หมอลำไปบ่รอดบ่มีเสียงแคนเนาะ <laughs> ดนตรีบ่มีไปบ่ได้เลยล่ะจำจำบ่ได้เนี่ย โน้ตบ่มีตัวโน้ต
เออ นะ
ครับ
เพิ่นนั่งนำกันยามใดเพิ่นสิพากันร้องเพลงแบบนี้ทุกวันเลยค่ะพี่น้องก็เลย
มันต้องมีโน้ตเออ มีโน้ตมีหยัง
ถ่ายนะคะถ่ายเบื้องหลังให้แม่ๆเบิ่ง
ครับ เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะแสดงหนังให้เบิ่งมื้อหลังก่อนมื้ออื่นก่อนมื้อแลงมื้อแลงเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ลุงพรคนหล่อ
ครับเดี๋ยวแสดงหนังให้เบิ่งมื้อแลงก่อนนางเอกบ่ทันมา
โน
อืมเอาเดี๋ยวนี้ค่าตัวเขาขึ้นมาอีกยี่สิบล้านได้
เมื่อวานได้ห้าร้อยโอ้
ค่าตัวยี่สิบล้านค่า
แน่นอน
อืมหนังเรื่องใหม่อีกนี่
โอ้เป็นเส้นเราเนาะ
ไป
ฮะ
<laughs>
เป็นเส้น
ไปเส้นแล้ว
เส้นละมันเส้นยังเข้าน่ะ
เออ
โอ้ตายแล้ว
เอาอีกสักหนึ่งผลงานเพลง
เพลงเอาเอามาตามเพลงยัง
นี่นะคะร้องเพลงฝากพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องนี่สายฮานะคะ
ลองลองกันเอาลองกันเพลงยังวะ
ดวงใจเอ๋ยเลยวะ
สายฮา
ฮะ
ดวงใจเอ๋ย
เห็นกันย่ำใดสายฮาย่ำนั้นสาธิตท่องจันทร์เนี่ย
ดวงใจเอ๋ยทำไมได้เลยคิดถึงเขาเอาจังเอาอะไรเนี่ย
เอาไอ้
ไอ้หนุ่มหนุ่มนครพนมเลยวะลอยแพเลยวะ
นานครพนมเสื้อขาดนะ
อืม
เอาได้
นี่
เสื้อขาดจองปองแจงแปง
ขาดจองปองแจงแปงตามหาน้องแดงตั้งแต่
หาน้องแดงตั้งแต่เดือนสามตึก
สาม ป่านนี้ยังไม่เห็นหน้าพี่ยังอุตส่าห์เฝ้าติดเฝ้าตาม
ป่านนี้ ไม่เจอ เอาตา ตา
เออหือ
ถามใครพี่ก็ได้ถามได้ข่าวคน
ตา ตา
เบื้องหลังการทำงานนะคะ
งามไปอยู่อยุธยา
ตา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 
ทำงานเสร็จแล้วเพิ่นก็มา
จากสกล
ตา
เฮฮาจังซี่เลยพี่น้อง
เมืองหนองหานลมจากนครพนมพี่ได้นี้นา
ตา ตาตา
ทิ้งพระธาตุที่เคยได้บูชาจากอีสานบ้านนาจะลืมสัญญาเคยเว้าวอน
ตาตาตา ตัน เออตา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 
อยุธยาดินแดนบ้านเก่า
ตา
คงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่ม
หมอแคนนะ
นครพนมเคยนั่งเรือธงสองฝั่งเมืองจันทร์เจ้าสาพี่ไปหลายวัน
เฮ็ดดีๆแน่บอกว่ามื่นตาขึ้นแน่
เมื่อไหร่จอมขวัญจะหวนกลับมา
ตัดตัดตัด
จงขาดจงปองแก้แปง
จังปองจังแปง
หาแดงตั้งแต่ต้นเดือนมีนา
ตัดป่านนี้ครับตามหาทั่วภารา
โอ้ เอาอะต่อ
กับจุฮะ
เอาอะ
ยังเหรอตามหาต้นเดือนมีนา
เออโอ้ลืมเลย
ยังวะ
เออ
ฝนตกเนืองนอง
เอาเอาหมอลำไปบ่รอดบัดนี้
ตามหาน้องจนทั่วพาลา
น้องจนทั่วภารา กลับบ้านเฮาเถิดแดงจ้า
กลับบ้านเฮาเถิดแดงจ้าจงกลับคืนมาเมืองนครพนม
กลับเกิดมา นครพนมตัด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 
เออ
ตัดตัดตัด
โอ้ยหมอแคน <laughs> หมอแคนนี่เฮ็ดให้หมอลำไปบ่รอดเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดจังซี่บ่ไหวเด้อหมอลำไปบ่รอด
ลำใส่นางเอก
มาจับเจ๊ไพ
เอาเอาเอารับธรรมดามั้ง
ลำใส่นางเอกเนาะ
<laughs>
ลำแบบ
เดี๋ยวลำครับเออผมจะล่ำให้พัง
ไม่ยิ่งเลยไม่ยิ่งนะ บ่าวห้างไม้สายทน ใจบ่สนนกเด้ออาย ผัวเขาคือเป้าหมายระวังไว้ผู้รูปหล่อ
เดนเซอร์นะคะพี่น้อง <laughs> แดนเซอร์
แต่กี้อยู่ใส่นอมแต่ห้อยคือบ่พอเจ้าแต่ข้าวอายเป็นบ่าวแวง ผมวิกฤตเด้อกันแก่งเติมแต่งดวงซาตา ยังได้มาพานพบผู้เพิ่นมีเจ้าของแล้ว มันเป็นแนวมากเสียวหันคือเกี่ยวบ่ยอมปล่อย
เออเสียงดีขนาด
ลักตะลีวันถอยนักทวีตืมหนาคือคนบ้าบ่สร้างเมา
แน่เสียงดีนะคะ
ให้หูจักเด้อมอมเจ้าข้าวเดือนสี่มีกันหล่อน
หมอลำสิไปบ่ได้ย้อนแดนเซอร์นี่เด้อพี่น้อง
กลับมานอนฝันหวานวาดวิมานนเมืองแก้ว เต็มอก ว่าเพิ่นมีเจ้าของแล้วว่ารังเกียจสัมพันธ์ใจ เป็นจังใดก็ตามนา มันดนตาโนดนใจมอมพนางพอแห้งแล้ว
เฮ้ยหมอลำเสียงดีนะคะพี่น้อง
ว่าจะ
เสียงเจียวเจียว
ลืม ลืมแล้วบัดนี้
เสียงเจียวเจียวแมวแมว โอ้ยหาบอกลงมีเลยว่ะ
โอ้ยลืมลืมลืม
ลืมแล้วน่าจะไปบอกรัด
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
มาหาเจ๊มาหาเจ๊ไผ่พ่อ
ไป
โอ้ย
หาเจ๊ไผ่จักหน่อยก่อนพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยหมอลำลืมเนื้อ
ลืมแล้ว เจ้าหัว
บอกว่าอย่าหัวว่าสั่น ลุงพลเลยลืมเนื้อเลยแม่กวนก็อดหัวบ่ได้แล้ว
ไป
หัวนักเต้น
เอ้
แน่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  ดีกันนะดีกันนะ
เจ๊ไผ่นะครับเจ๊ไผ่ดีมากครับผมใจดีมากครับผม
เฮ้ย
ขึ้นก็ได้นะครับ
เอาดีดีกันเลยบ่นี่ดีกันแล้วบ่นี่
ดีกันแล้ว เรารักกันแล้วเนาะเจ๊ไผ่เนาะใช่ไหม เราก็งอนกันเนาะเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
ไหนจับตาที่จับตาโอ้จับตาเจ๊ไผ่
ไอ้ตายนะ
หักกันเด้อหักกันเด้อเจ๊ไผ่โอ้โหโอ้โห
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
คนที่จะกล้า
เยอะเยอะเยอะ
ย่านอยู่เด้อค่ะพี่น้องถอยหน้าถอยหลัง
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
ใส่ย่านบ่ย่านบ่
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
จะย่านบ่บ่
เยอะเยอะเยอะ ไม่กลัวหรอก
อืมไม่กลัวหรอกแต่พร้อมที่จะวิ่งนะคะพี่น้อง
ไม่กลัวหรอก
บ่ย่านแต่พร้อมที่สิเล่น รองเท้านี่หาบ่เห็นเด้อค่ะคันได้เล่นมาเฮ้ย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  ไอ้เพราะ เพราะกล้ากล้ามาจับก็เพราะลุงพลอยู่ข้างๆนะคะลุงพลอยู่ข้างๆอยู่แถวๆนี้
ดูขาดูขาเขา ขาคือตัว
คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณทางโครงการ ขอบคุณแม่แม่พี่พี่น้องๆทุกท่านเนาะค่ะที่เขามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจครอบครัวน้องเพิ่มพูน Channel ในด้วยจ้าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีจ้า